ฟ้า
อ้าวดีม เธอก็มาเหมือนกันเหรอ
ใช่ ช่วงนี้ฉันขายของไม่ได้เลยอะก็เลยต้องมาให้คุณนวลช่วยนี่แหละ
แล้ว คุณนนท์เขาให้เธอยืมเงินไหมอ่ะ
ให้ยืมสิ ฉันน่ะต้องรีบเอาไปใช้หนี้นอกระบบ ชีวิตนี้นะ เข็ดจนตายไม่เอาอีกแล้ว แล้วฟ้าล่ะ
แม่ฉันเข้าโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้อ่ะ
จริงเหรอ แล้วคุณป้าเป็นอะไรมากไหมอะ
เห็นหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดอ่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
โอเค
คุณคะ คุณนนท์อยู่ไหมคะ
ผมอยู่นี่ครับ เออ หน้าคุ้นๆนะครับ คุณคือ
ฟ้าค่ะ
อ๋อ คุณฟ้า ลูกสาวป้าข้างบ้านนี่เอง มาถึงนี่มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
คือว่า ฟ้าอยากจะมาขอยืมเงินคุณนนท์สัก500,000นะคะ
เรื่องเงินเหรอครับ นั่งคุยกันก่อนครับ เชิญครับ คุณฟ้าจะเอาเงินตั้งเยอะตั้งแยะไปทำอะไรหรอครับ
แม่ฟ้าจะต้องผ่าตัดด่วนนะคะ
เงินมากมายขนาดนี้ ผมอาจจะต้องขอสินทรัพย์ไว้ค้ำหลักประกันหน่อยอะครับ คุณฟ้าจะสะดวกไหมครับ
ได้ค่ะ นี่เป็นโฉนดที่ดินบ้านที่ฟ้ากับแม่อยู่ตอนนี้ค่ะ
แล้วทำไมคุณฟ้าไม่ไปธนาคารล่ะครับ
ขั้นตอนของธนาคารมันเยอะมากเลยค่ะ ฟ้าต้องการใช้เงินด่วน
เอานะกัน คุณฟ้าอุตส่าห์มาให้เราช่วยขนาดเนี้ย แกจะไล่คุณฟ้าไปธนาคารทำไมวะ ตกลงครับ ผมจะช่วยคุณฟ้าเอง คนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ไม่ช่วยกัน ก็จะดูใจดำไปหน่อยแล้วอะครับ
ขอบพระคุณคุณนนท์มากนะคะ ฟ้าจะไม่มีวันลืมพระคุณของคุณนนท์เลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เรื่องแค่นี้เองผมยินดีช่วย
คุณนนท์ครับ คุณนนท์ครับ ผมทำงานเสร็จหมดแล้วครับ
ทำสวนแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับ
ถ้างั้นก็ไปถอดพัดลมมาล้าง ไม่ไหวแล้วฝุ่นเยอะ
เอาเป็นวันอื่นได้ไหมครับ วันนี้ผมต้องรีบไปทำงานพิเศษต่อ
เออ งั้นพรุ่งนี้แกก็มาด้วยแล้วกัน
แล้วค่าแรงวันนี้ คุณนนท์ช่วยหักลบกับหนี้ด้วยนะครับ
เออ มีปัญหาอะไรวะ
ผมทำงานให้คุณนนท์มาจะ2 เดือนแล้ว ผมอยากเห็นบัญชีหนี้ครับ ว่าทั้งหมดเหลือเท่าไหร่
อืม ไว้วันอื่นค่อยดูแล้วกัน วันนี้ฉันขี้เกียจเดินอ่ะกำลังติดซีรีส์อยู่
โอเคครับ
โอ้โห
ฟ้า เธอต้องไปจริงๆเหรอ
อืม แม่ฉันก็ตายแล้ว บ้านก็โดนยึด เพราะฉันไม่มีเงินไปใช้หนี้คุณนนท์เขาอะ
อืม ก็ดีนะ ไปตั้งหลักที่เมืองนอก เก็บเงิน แล้วค่อยกลับมา
คุณดีมใช่ไหมคะ
ค่ะ ดีมเองค่ะ
จำฉันได้ไหมคะ ฉันไปซื้อข้าวร้านคุณบ่อย
โอ้ อย่าเรียกว่าร้านเลยค่ะ เรียกว่ารถเข็นดีกว่า
ๆคุณพ่อคุณแม่ของฉันบอกว่าคุณทำอาหารอร่อยมาก คุณสนใจไปตั้งร้านในโรงงานพ่อฉันไหมคะ มีคนงานประมาณ500คน ทำไหวไหมคะ
ดีมเธอทำไหว บอกเขาไปสิ
เอางั้นเหรอฟ้า
อืม
ไหวค่ะ
งั้นตกลงตามนี้นะคะ เย็นนี้ถ้าว่างแวะไปคุยกันหน่อยนะคะ ฉันอยากคุยรายละเอียด ส่วนค่าเช่าฉันไม่คิดค่ะ ขอแค่คุณทำอาหารอร่อยถูกอนามัยก็พอ
ได้เลยค่ะคุณ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ฟ้าฉันรอดแล้ว เธอก็ต้องรอดเหมือนกันนะ เราจะต้องรอดไปด้วยกัน
คุณฟ้าหรือเปล่า
ค่ะ
ฟ้า
ดีม
ฟ้าจริงๆด้วยอ่ะโอ้ยแก โอ้โห ดูดีขึ้นเยอะมากเลย
เอ๊ะแล้วนี่ดีม มาอยู่ที่นี่กับคุณกันเหรอ
อืม คือ กันเขาขอฉันแต่งงานอ่ะ
เฮ้ย ดีใจด้วยนะแก
ขอบใจ
ผมซื้อบ้านหลังนี้ไว้เอง
ใช่ แล้วก็ซื้อในราคาที่ถูกมากด้วยนะฟ้า
เป็นไปได้ยังไงอะ
ก็ ของมันร้อนอ่ะ คนขายเขาต้องการเงิน
ซื้อไว้เมื่อปีที่แล้วนี่เอง ได้ข่าวว่า ตอนนี้เงินที่ได้จากการขายก็หมดตัวแล้วนะ
สมน้ำหน้ามัน อ่ะ ตายยากจริงๆ พูดถึงก็มาพอดีเลยน่ะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ตามมาดิ ทำไรอ่ะ
เออ กัน <laughs> นี่รถนายเหรอสวยเป็นบ้าเลยอะ ไหนบอกว่าไม่มีเงินไง ทำไมถึงซื้อรถได้ล่ะ
นี่รถของฉันเองค่ะ
ฟ้า ได้ข่าวว่า คุณไปทำงานอยู่เมืองนอก โห รวยกลับมาขนาดเนี้ยถามจริง ทำงานอะไรเหรอ
คุณนี่ยังปากหมาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น หลุดพูดไปได้ยังไงวะเนี่ย ว่าแต่ฟ้าคุณ รวยแล้วอะสบายแล้วอะ ผมขอยืมเงินได้ไหม
มันเที่ยวไล่ยืมเงินคนอื่นเขาไปทั่ว ฉันกับกันก็โดนมาแล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้วฟ้า
แกมันไม่มีน้ำใจ ถ้าไม่ใช่เพราะฉันช่วยเหลือแกเรื่องเงินไว้อะแกจะมีปัญญาเงยหน้าอ้าปากเปิดร้านอาหารส่วนตัวแบบนี้ได้เหรอ แกเองก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีฉันช่วยแกไว้ แกจะมีเงินที่ไหนเรียนจนจบฮะ
อ๋อ นี่ทวงบุญคุณเหรอ แต่ว่านะ แกเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าอ่ะ แกอย่าลืมสิ ว่าแกทวงหนี้ฉันยิ่งกว่าเจ้าหนี้นอกระบบอีกนะ ที่ฉันโงหัวขึ้นมาได้เนี่ยเพราะคุณฝนไม่ใช่เพราะแกหรอไอ้นนท์
ไอ้พวกอกตัญญู
แล้ว ทำไมคุณนนท์ถึงเป็นแบบนี้ได้อะคะ ฟ้างงไปหมด
เล่นหุ้นจนหมดตัว ธุรกิจก็ล้มละลาย แต่ผมว่าเวรกรรมตามทันมากกว่า
กรรมอะไรวะ เขาเรียกว่า ถึงคราวเคราะห์มากกว่า ว่าแต่คุณฟ้า คุณ ช่วยผมได้ไหมอะ เห็นแก่ที่ผมเคยช่วยคุณไว้ไง
ช่วยเหรอ พูดผิดพูดใหม่ได้นะคะ
คุณนนท์คะ ฟ้าขอร้องแล้วค่ะ ฟ้าเพิ่งเสียแม่ไป คุณนนท์อย่าเพิ่งยึดบ้านฟ้าเลยนะคะ
ไม่ได้ แกต้องย้ายออกจากบ้านภายใน7 วันตามสัญญาที่ระบุไว้ แล้วตอนนี้บ้านหลังนั้นนะ มันก็เป็นของฉันแล้วเว้ย
คุณนนท์ บ้านเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่ ที่ให้ไว้กับฟ้าค่ะฟ้าขออยู่ต่ออีกนิดนะคะคุณนนท์
ก็เธอไม่รู้จักคิดวางแผนชีวิตเองอะ เงินมีก็ไม่รู้จักเก็บ พอมีปัญหาก็วิ่งแล่มาขอกู้คนอื่น พอไม่มีปัญญาใช้หนี้ ก็มาอ้อนวอนขอร้องแบบนี้ น่ารำคาญว่ะ อยากไปไหนก็ไป ไปสิ ยัง ฉันบอกให้ไป ไป
คุณยึดบ้านฉันไปยังไม่พอ คุณยังพูดจาดูถูกฉันสารพัดอีกอะ
คนอย่างแกมันก็เหมือนกับปลิงนั่นแหละ คอยสูบเลือดสูบเนื้อคนอื่น
ใช่ ผมเป็นหนี้แค่นิดเดียว ก็เอาเปรียบผม กดผมให้อยู่ใต้ตีน ใช้งานเหมือนทาส
ลูกหนี้บางคน ต้องฆ่าตัวตาย แล้วยังจะมีหน้ามาถามอีกว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ช่วย
ก็ฉันเป็นเจ้าหนี้ ฉันมีสิทธิ์ทวง ฉันผิดตรงไหน
กลับเข้าบ้านกันเลยครับ อย่าไปคุยกับคนแบบนี้เลย เสียเวลา
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไป ช่วยฉันก่อน ไอ้พวกคนใจดำไอ้พวกคนเลวไอ้พวกคนไม่มีน้ำใจ โอ้ยแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้เหรอวะที่ฉันช่วยแกเลยโธ่เว้ย โอ้ย
ช่วยเหลือคนอย่างจริงใจ ก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่า แต่ถ้าช่วยเหลือคนอื่นด้วยเล่ห์เหลี่ยม ก็จงอย่าคิดว่าจะได้รับความนับถือตอบแทน